มาเริ่มถักกันเลยนะคะ ถัก ไปตาม กับแม่ออนเลยนะคะเพื่อนๆดอกนี้จะสวยมากนะคะ แต่แม่ออนเคยทำไว้ทีหนึ่งแล้วล่ะ แต่ตอนนั้นมันจะเป็นไหม รู้สึกว่าจะเป็นไหมวีนัสเส้น16นะคะเพื่อนๆ ทีนี้แม่ออนก็ซื้อไว้นานแล้วนะคะ ตัวจริงจะค้ำออกค้ำนะคะมน เป็นเปลือกมังคุดค้ำๆนะคะ แต่พอ ในจอจะรู้สึกออกคล้ายๆบานเย็นนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่บานเย็นนะคะเพื่อนๆ จะเป็นเปลือกมังคุด ทีนี้เราก็มาเริ่มนะคะ มาเริ่มถักกันเลย โดยที่แม่ออนใช้เข็มเบอร์3นะคะเพื่อนๆ เข็มเบอร์3เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แม่ออนจะพาเพื่อนๆขึ้นต้นที่ดอก แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาต่อดอกนะคะ ตอนนี้ทำได้5ดอกแล้วนะคะ ทำได้5ดอกแล้ว ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆทำ เหลือส้นไว้พอประมาณนะคะ ได้จับ พันเข็มนะคะ ดึงห่วง ไปที่6โซ่ค่ะ กิ้มเอาโซ่แรก ดึงลอดผ่านมาเหมือนทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เพื่อนๆขึ้นโซ่ไปที่3โซ่นะคะ เราจะลงหลักในช่องนี้ ในห่วงนี้12หลักนะคะ คอ1คอลงที่12หลัก พร้อมกับโซ่นะคะเพื่อนๆ โซ่เป็น1หลักนะคะ 4 5 6 7 จับส้นไหมไปด้วยนะคะ 8 9 10 คล้องไหมให้หมดเลยนะคะ ดึงเกี่ยวไหมมาให้หมดเลย เพราะว่าถ้าไม่ตีเกลียวนี้โอกาสเป็นถั่วงอกสูงมากนะคะเพื่อนๆ เราก็ดูดีๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆก็ มา เอ็กเอาที่ โซ่หลักแรกของเรานะคะ เราก็จะได้อยู่ที่12 หลักตัดไปก่อน เสร็จแล้วให้เราขึ้นโซ่ไปที่6โซ่นะคะ1 2 3 4 5 6พันหัวเข็ม จิ้มลงทุกหลักเลยนะคะเพื่อนๆหลักนี้เป็นหลักแรก จิ้มหัวหลักนะคะ ทำหลัก1หลักแล้วก็โซ่3จิ้มหัวหลักไปเลยนะคะ เราจะได้อยู่ที่12หลักนะคะ โซ่3นะคะ แล้วก็จิ้มหัวหลัก พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ เหมือนเราทำหลักคอ1คอ โซ่3กั้น ตัวนี้แม่ออนลง จุดเดียวกันเลยเพราะว่า มองไม่เห็น <laughs> อีแม่ข่อยเอ้ยนั่นนี่นะคะ มันรู้สึกว่าเป็นห่างๆถี่ๆ ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแม่ออนดูก่อนนะคะ พิมพ์ไม่ถูก โซ่3นะคะ 1 2 3แล้วก็ จิ้มลง หัวหลักนะคะ เรานับก่อนนะคะเราจะได้อยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะเมื่อเราได้12หลักแล้วให้เราก็โซ่3เหมือนเดิมนะคะเพื่อเราจะได้มากิ้มเอา โซ่ที่เราขึ้นไว้1 2 3จิ้มไปที่หัวหลักที่3นะคะจิ้มลงแล้วก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ขยับงานนิดหนึ่งเสร็จแล้วล้วงเข้าไปข้างในนะคะดึงลอดมา แล้วให้เพื่อนๆขึ้นโซ่ไปที่3โซ่ ทีนี้ลงหลักนะคะ 1 2 ช่องละ3หลักนะคะเพื่อนๆ ลงช่องละ3หลักแล้วให้โซ่3ลงทุกช่องเลยนะคะ3หลัก วัก นะคะคอ1คอนะคะโซ่3นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อยู่ที่12ช่องนะคะ ถ้าเป็นถั่วงอกนี่ต้อง ดึงเลยนะคะเพื่อนๆแม่ออน จะเป็นมนุษย์ที่ไม่ชอบเลยนะคะแล้วก็ไม่ชอบกินถั่วงอกเลย <laughs> ถ้างานเรามันดีดขึ้นมาแล้วมันจะไม่สวยนะคะเพื่อนๆแม่ออนถึงใช้เข็มเบอร์3นะคะ ถ้าเป็นไหมเส้น20ของวีนัสแม่ออนก็จะใช้เข็มเบอร์4นะคะ ตัวนี้เขาเป็น5เส้นเรียง แล้วถ้าเรา เอาเข็มหัวเล็กมาแล้วมัน ไหม เขาจะไม่ไอ้นั่น เขาจะเกี่ยวไม่หมดนะคะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ ค่อยๆไปกับแม่ออนนะคะลายนี้ง่ายๆค่ะแต่เขาจะต่อไปในตัวเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราทำช่องละ3หลักแล้วก็โซ่กัน3นะคะ นี่ค่ะ ไหมชุดนี้ซื้อไว้น่าจะเป็น2 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ เพิ่งจะได้มีโอกาส มันคิดไม่ออกว่าเรามีไหมอะไรบ้างนะคะ มันเยอะมาก มันก็ ถักไปเรื่อยๆนะคะ พอดีก็ ไป เก็บกวาดตู้ก็เลยเห็น ก็เลยเอาออกมา นี่นะคะ เมื่อเราถึงจุดที่เราเริ่มต้นมาเราก็โซ่3นะคะ และหลังจากนั้นให้เพื่อนๆจิ้มเอาหัวหลักเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จิ้มเอาหัวหลักมาเลื่อนมาเลยนะคะ ผ่านมาเลย แล้วก็ มีวันหาที่ตั้งไอ้ตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วให้เพื่อนๆขยับมาอยู่ที่กึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางหมายถึงว่าหลักกลางนะคะ เราลงไป3หลักเมื่อตะกี้นี้ให้เรามาที่หลักกลาง ไม่ต้องเลื่อนผ่านนะคะ ดึงมาแล้วก็ ขึ้นโซ่ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะได้อยู่ที่ หมุนรอบนี้หลัก12หลักนะคะ แล้วก็มาขยายออกก็ได้ที่12หลักนะคะ และหลังจากนั้นเราก็มาขยายที่ช่องละ3หลัก แล้วก็โซ่3 3หลักโซ่3อยู่ที่12ช่องเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะเพื่อนๆในแถวที่4นะคะ แถวที่4เมื่อเราเลื่อน หัวเข็มหรือเลื่อนไหมมาตรงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่ไปที่5โซ่นะคะ แล้วล้วงลงกลาง นะคะ X นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่5ตัวนี้วิ่ง5เลยนะคะเพื่อนๆโซ่5นะคะ ในแถวที่1 2 3 4แถวที่4นะคะ โซ่5เมื่อเรา X ลงช่องกลางแล้วเราก็ต้องมา X ตรงกลางของหลักเราด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย1 2 3 4 5 X ลง นี่นะคะ1 2 3 4 5เนี่ยเรา X ลง หัวหลักเราด้วยนะคะ หัวหลักตรงกลาง นี่ทำวนไปเลยค่ะ แถวที่4นะคะ โซ่5ค่ะ แล้วเราก็มา X ช่องกลางของหลักด้วยนะคะ ล้วง โซ่ด้วย แถวที่4ทำอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 5จิ้ม มีแต่จิ้มกับล้วงนะคะแถวนี้ นี่ก็ล้วง X นี่ก็จิ้มกลางนี่ X นี่ก็ล้วงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เมื่อเรามาถึงจุดตรงนี้นะคะ จุดที่เราขึ้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็โซ่5เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 ให้เราเอามาจิ้มเอาตรงที่เรา ขึ้น นะคะ ตรงที่เราขึ้นจุดแรกนี่นะเลยนะคะเพื่อนๆ ล้วงเข้าไป แล้วเพื่อนๆดึงลอดผ่านเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ให้เราแถวที่5ให้เราล้วงเข้าไปในห่วงแรกเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนมาเลยอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ให้เราขึ้นโซ่ไปที่3โซ่ เราจะลงหลักที่5หลัก 5หลักพร้อมกับโซ่นี้นะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ลงซ้ำอีก5หลักนะคะ 1 นี่นับเป็น2แล้วนะคะกับโซ่ 3 4 5 เมื่อเราได้5แล้วปุ๊บเราโซ่2ลงซ้ำห่วงเดิมนี้อีก5หลักนะคะ 1 2 3 4 5 เมื่อเราได้5แล้วเรา X ลงช่อง ห่วงติดกันเลยนะคะ X ลง เราจะได้ที่1กลีบนะคะนี่แม่ออนจะเรียกว่า1กลีบนะคะเพื่อนๆเรียกว่า1กลีบทีนี้พอเรา X เสร็จปุ๊บเราพันหัวเข็มเรามาลง หลัก ลงช่อง ห่วงติดกันนี้ไปเลยอีกนะคะ5หลัก นี่ค่ะเมื่อเราได้5แล้วปุ๊บ เราก็โซ่2นี่ค่ะ เสร็จแล้วลงซ้ำที่เดิมนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำแบบนี้เดี๋ยวแม่อ่อนจะทำให้ดูเลย นะคะ เสร็จเมื่อเราได้กลีบฝั่งนี้5ฝั่งนี้5แล้วนะคะเราก็มา X ลงห่วงติดกันตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มนี่ค่ะ เพื่อนๆก็ทำไปให้ครบเลยนะคะ ให้ครบ ดอกแรกนี้ให้ครบเลยมันจะได้ที่12กลีบนะคะเพื่อนๆเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ เขาจะได้ที่12กลีบดอกแรกเราจะต้องทำให้เต็มแบบนี้เลยนะคะทำเหมือนแม่ออนพาทำนี่นะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะทำให้ดูอีก เราจะข้ามหนึ่งห่วงนะคะ นี่ค่ะแล้วเราโซ่2เราซ้ำลงไปอีก5หลัก ค่ะ1 2 3 4 5นี่นะคะเสร็จแล้วให้เราก็ต้อง X ลงอีกห่วงหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะ แล้วเราก็พันหัวเข็มมาลงห่วงนี้เลยอย่างนี้นะคะเขาจะรวมกันได้ที่12ห่วงนะคะ12กลีบนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอกัน ในจุดนี้นะคะแล้ว ให้เพื่อนๆทำไว้1ดอกนะคะ ทำไว้1ดอกเต็มเลยนะคะเหมือนดอกนี้ ทำไว้เต็มเลยเหมือนดอกนี้พอดอกที่2มานะคะแม่ออนจะพาเพื่อนๆมาต่อเข้าที่3กลีบนี่นะคะ1 2 3นะคะเอาให้เพื่อนๆทำไปนะคะให้เต็มดอกก่อนนะคะเพื่อนๆดอกแรกนี่คือเต็มดอกเลยเต็มเลย12กลีบ นะคะแล้วเรามาเจอกันในแถดอกที่2ที่เราจะพาแม่ออนจะพาเพื่อนๆมาต่อนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เรามาต่อกันนะคะเพื่อนๆ จากแม่ออนทิ้งการบ้านให้เพื่อนๆนะคะ เราจะดอกแรกเราจะได้ที่12กลีบนะคะ 12 กลีบ รอบนี้พอดีนะคะเพื่อนๆ ในดอกแรกนะคะ ทีนี้พอดอกที่สองเราจะได้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาต่อ นะคะ ทำดอกที่สองให้ทำไว้ที่9กลีบนะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ เมื่อเราได้9กลีบแล้วปุ๊บ กลีบที่10กลีบที่11กลีบที่12เราจะเป็น ทำการต่อนะคะ ทีนี้เรามาขึ้นกลีบที่10นะคะกลีบที่10เราจะขึ้นที่5หลักก่อนนะคะเพื่อนๆขึ้นที่5หลักแล้วให้เราโซ่1นะคะโซ่1ปุ๊บ ทีนี้ เอา ด้านผิดมานะคะด้านผิดมาต่อ เราจะต่อที่1 2 3 3มุมนะคะเราก็จะต่อฝั่งนี้1 2 3นะคะ3มุม เริ่มจุดนี้เราก็จะนับตรงนี้1 2 3ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ1 2 3ฝั่งนี้ก็1 2 3นี่นะคะ ที่จะเป็นฝั่ง เราก็จะมาต่อที่1 2 3ฝั่งนี้นะคะ มันจะเหมือนกันกับฝั่งนี้1 2 3นี้นะคะเอาเรามาเริ่มฝั่งนี้กันนับจากมุมนี้1 2 3เอามุมที่4นี้นะคะ เราก็จะมาจับด้านผิดขึ้นมา จากเราได้ที่5หลักโซ่1แล้วนะคะ เราก็ล้วงเข้าไปเลย นะคะ แล้วก็ x นี่นะคะเพื่อนๆ x เสร็จแล้วให้เราโซ่1นะคะ เราก็พันหัวเข็มกลับมา ใส่หลักของเราให้เต็มนะคะอีก5หลัก ต่อ2ต่อ2นี่ยังไม่ยากเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วเมื่อเราได้1 2 3 4 5แล้วเราก็ x ลงเหมือนเดิมนะคะ x ลง1ช่อง แล้วเราก็พันหัวเข็มมาขึ้นอีก ช่องนี้อีก2 3 4 5นะคะ5หลัก เสร็จแล้วเราก็โซ่1นะคะ เราก็ไปที่งานเรานะคะ เราก็มาหัว หลัก กลีบที่2การ ต่อง่ายๆค่ะ นี่นะคะแล้วก็โซ่1พันหัวเข็มมาลงหลัก ต่อหนึ่งแถวแถวหนึ่งดอกจะต่ออย่างนี้นะคะ แถวต่อไป นะคะชั้นต่อไปเราจะเริ่มความยากขึ้นนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอ็กลง ห่วงติดกันนี้นะคะ แล้วเราก็ผ่านหัวเข็มมาลงห่วงติดกันนี้1 2 3 4 5ทีนี้คือเราต่อที่3มุมนะคะ แถวที่2เราจะต่อที่6มุมไหมเดี๋ยวแม่อรจะพาต่อ เสร็จแล้วเราก็มา ไปล้วงเอาตรงนี้ โซ่หนึ่งกลับมา ทำหลักหนึ่ง 2 3 4 5นี่นะคะ เราก็จะปิดงานดอกนี้เราก็ X ลงเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ X ลง ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราเอาเข็มไป กิ้มเอา หัวโซ่หรือว่าหัวหลักที่เราขึ้นโซ่แบบเริ่มต้นไว้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนผ่านมาเลยนะคะนี่ ขยับงานแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่งนี่นะคะ นี่คือวิธีการปิดนะคะปิดงานในงานชิ้นนี้ตัดไหมดึง นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้ ต่อประมาณนี้นะคะเสร็จแล้ว ส้นไหมนะคะถ้ามั่นใจนะคะว่าเราต่อถูกต้องนะคะเราว่าต่อถูก ถ้าเรามั่นใจเราก็พลิกงานพลิกด้านหลังมานะคะ เอาเข็ม ช้อนเข้าไปนะคะ ช้อนเข้าไปในหลักของเรา มันได้5หลักนี่แหละนะคะ แล้วเราก็ไปเกี่ยวเอาไหมส้นไหมดึงเลื่อนมานะคะ ดึงเลื่อนมาให้หมดเลย ถ้าเราตัดให้สั้นเลยไม่ได้นะคะเพื่อนมันจะหลุดนะคะเราต้องทำแบบนี้ เพราะงานเขาจะเป็นหลายเส้นนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้ปุ๊บแล้วนะคะ เราก็ทำอีกครั้งหนึ่งมาฝั่งนี้อีก แม่ออนก็จะเก็บส้นไหมประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เก็บ แล้วเราก็ตัด นั่นนะคะ แล้วเราก็มาดูทีนี้ สวย ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันก็จะสวยประมาณนี้เลยนี่นะคะ แม่ออนจะทำที่รอบอกจะอยู่ที่10ดอกนะคะ10ดอก ตอนนี้ขณะนี้แม่ออนก็จะได้อยู่ที่8แล้วนะคะ7ดอกนะคะ เอาเพื่อนๆต่อนะคะ ต่อให้ได้รอบอกตัวเองนะคะเพื่อนๆให้ได้รอบอกตัวเองนะคะ ตรงนี้แม่ออนจะทำที่10ดอกนะคะ แม่ออนจะต่อเป็นวงกลมก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะอยู่ที่10ดอก นะคะเดี๋ยวดอกที่10เดี๋ยวแม่ออนจะมาต่อให้ดูนะคะ ต่อเขาเรียกว่าต่อเป็น ฝั่งนี้3ฝั่งนี้3นะคะเดี๋ยวแม่ออนจะมาต่อให้ดูโอเคค่ะทำไปนะคะ เมื่อถึงดอกที่10เดี๋ยวแม่ออนจะมาต่อให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ